หลวงพ่อช้าง ท่านสร้างเอาไว้ เป็นที่พึ่งทางใจ ให้แด่สาธุชน ชาวรุ่งเรือง
สวัสดีครับ ครูพักลักจำ by PingPong นะครับผม วันนี้ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ ก็ วันนี้ก็จะมาบอกจุดนะครับผมสำหรับการซ่อม บอร์ดตัวนี้นะครับผม AS21P นะครับผมนี่นะฮะ AS21P ตัวนี้ ส่งมาคืออาการเปิดไม่ติดเลยนะครับผมเนื่องจากไฟเกิน นะครับผม ก็ วิธีการเช็คเบื้องต้นนะครับผมหลังจากที่เราได้มาเนาะ ก็ที่ผมได้บอร์ดมาตอนแรกนะครับผมตัว ไดโอดตัวนี้นะครับผมก็ ไหม้นะครับผมไหม้นะฮะ ไหม้ไปนะครับผมเนาะ ซึ่งสันนิษฐานได้เลยครับว่าไฟเกินแน่นอนนะไฟเกินน่าจะรุนแรงมากๆเลยนะครับ <coughs> น่าจะรุนแรงมากๆเลยนะฮะ สำหรับตัวนี้นะครับผมถ้าใครเจออาการไฟเกินหรือต่อผิดขั้วนะฮะ ไอตัวเนี้ยมันจะไหม้ก่อนนะครับผมไหม้ก่อนนะฮะแล้วหลังจากนั้นนะครับมันจะลาม มาถึงเจ้าตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น IC regulator นะครับผม ลดแรงดันนะครับผม จากแรงจ่ายไฟนะครับผมเท่าไหร่ก็ไม่รู้เนาะก็คือไม่เกิน50โวลต์นะครับผม เข้ามาตัวนี้ทำการลดแรงดันลงนะครับผมเหลือ12โวลต์นะครับ นี่นะฮะ เหลือ12โวลต์นะครับก็มาจ่ายให้ชุด ภาคขยายนะครับผมภาคขยายตัวนี้นะครับ2ตัวนี้เนาะ แล้วก็ ส่งแรงดัน12โวลต์เนี่ยเข้าไปที่ ตัว ตัวนี้นะครับ ตัวเขาเรียกว่าเป็น IC regulator เช่นเดียวกันนะครับผมตัวนี้เป็นตัว5โวลต์นะครับผม ตัวนี้5โวลต์นะฮะ5โวลต์เพื่อไปจ่ายให้กับบลูทูธนะครับผมให้บลูทูธทำงานนะฮะก็คือรับจากตัวนี้12โวลต์นะครับลดแรงดันเหลือ5โวลต์ให้บลูทูธทำงานนะครับ ถ้าโชคดีนะครับผมถ้าโชคดีนะครับก็คือ เปลี่ยนไดโอดตัวนี้นะครับ1ตัว เปลี่ยน IC regulator ตัวนี้1ตัว แล้วก็ IC regulator ตัวนี้1ตัวแล้วก็เปลี่ยนชิปบลูทูธนะครับ ก็คือตัวเนี้ยสามารถทำงานได้แล้วนะครับผม เปิดบอร์ดติดนะครับก็คือแปลว่าโชคดีนะฮะแบบว่ามันแค่สลับผิดขั้วนะครับผมตัวนี้อาจจะมีปัญหานะครับผมเสียแน่นอนนะครับ นะฮะ <coughs> กรณีที่2นะครับผมกรณีที่2คือไฟเกินอย่างรุนแรงนะครับผมมากๆเลยนะครับ ซึ่งผมเจอมากับตัวคือเจ้าตัวนี้แหละครับผมทำการเปลี่ยนไดโอดตัวนี้แล้ว regulator ตัวนี้แล้วแล้วก็ regulator ฝั่งนู้นเปลี่ยนIC Bluetooth นะครับผม เปลี่ยนไปแล้วนะครับ แต่ เปลี่ยนปุ๊บเปิดติดนะครับผมเปิดติดนะฮะแต่ว่าเสียงไม่ออกนะครับเสียงไม่มีนะครับ ผมก็มาไล่ดูนะครับผมวัดวงจรนะครับผม เจ้า R ชุดนี้นะครับผม R ชุดนี้คือ R ที่เกี่ยวกับชุดแรงดันไฟนะครับ แล้วก็ R ตรงเหล่านี้นะครับผมนี่นะฮะที่จะให้กับชิปขยาย2ตัวนี้นะครับผม ก็มีปัญหาเช่นเดียวกันนะครับยกแผงเลยนะครับผมนะฮะไฟมันผ่านไปหมดเลยนะครับ มันทำให้ค่าความต้านทานต่างๆมันเปลี่ยนไปหมดเลยนะฮะ ชุดนี้เลยนะครับอันนี้คือรุนแรงมากนะครับแล้วก็ชิปขยายทั้ง2ตัวนะครับผมเสียหายนะครับนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ จุดที่ผมถอดฮะแล้วก็มีคาปา2ตัวนี้ด้วยนะครับผมที่ผมเปลี่ยนไปนะครับ ตัว16ไมโครเนี่ยนะครับ100ไมโครครับผม35โวลต์นี่นะคู่นี้นะครับก็เสียเช่นเดียวกันนะครับผมค่าความ เก็บประจุ ผิดเพี้ยนนะครับผมนะครับ ก็ได้ทำการเปลี่ยนไปเรียบร้อยนะฮะ แล้วก็ ดูนะครับผมที่ผมเปลี่ยนไปนะครับมีอะไรบ้างนะครับผมดูนะฮะ นี่เลยครับ เห็นไหมครับ ชุดนี้นะครับผมที่ผมเปลี่ยนไปนะครับ ก็ ชิปขยาย2ตัวนี่นะครับ IC Bluetooth Regulator 12 โวลต์ Regulator 5 โวลต์นะครับแล้วก็ R เพียบเลยนะครับผม R ชุดหน้าของชิปขยายนะครับผมแล้วก็C 2ตัวนี้นะครับนี่นะฮะที่ผมเปลี่ยนไปนะครับ เห็นไหมครับอันนี้คืออาการ ที่ไฟรั่วไฟเกินอย่างรุนแรงนะครับผมแล้วก็ไฟมันจะออกลำโพงด้วยนะครับ ชิปขยายเสียแน่นอนนะครับ นะฮะ ก็ถ้าเรามองดูเผินๆนะครับผมเห็นไหมฮะ มันเหมือนจะไม่เสียนะครับ ดูสภาพหน้าตามันปกติเลยนะครับผมเห็นไหมฮะ จริงๆแล้วข้างในมันพังไปหมดแล้วนะครับ โอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับอยากจะมาแชร์อยากจะมาบอกวิธีการนะครับผม ในการเช็คหรือซ่อมเบื้องต้นนะครับผมในการทำเนาะ ก็ถ้าใครมีโอกาสได้ทำหรือได้ซ่อมเองนะครับก็เช็คจุดที่ผมบอกไปนะครับ โอเคนะฮะสำหรับเซตนี้ก็ ราคาก็สูงนิดนึงนะครับผมถ้าเราต้องการให้ช่างซ่อมนะครับผมเพราะว่าชิป IC เอยอะไรเอยนะครับก็ราคาสูงอยู่นะครับ ไอตัว TPA 3255นี่นะฮะตัวหนึ่งก็ตกเกือบ300นะครับผม2ตัวก็600แล้วเนาะ นะครับ โอเคนะฮะก็ ประมาณนี้นะครับผมโอเคนะครับผมที่ผมจะมาแชร์วันนี้นะฮะ ก็ไม่มี สอนเกี่ยวกับการโมกันอะไรนะครับแค่อยากมาสอนมาบอกจุดซ่อมนะครับผมนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับผมขอบคุณมากนะครับที่ดูจนจบคลิปนี้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆที่ได้ดูได้ชมนะครับผมก็เอาไป ปรับใช้ประยุกต์ใช้กับตัวเองนะครับในการซ่อมแอมนะครับผมแล้วผมก็คิดว่า แอมตัวอื่นก็จะ การซ่อมหรือว่าการเช็คก็จะ pattern เดียวกันคล้ายๆกันนะครับ เราลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ โอเคครับผมติดต่องานติดต่อสอบถามนะครับผมทาง Facebook ครูพักลักจำ by PingPong นะครับผมช่องทางเดียวเลยนะครับผมตอบบ้างไม่ตอบบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเนื่องจากผมมีงานประจำต้องทำแล้วก็บางทีตอบแชทไม่ทันนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะฮะแต่ว่าผมไปไล่ตอบแน่นอนนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม Super Thanks มีให้กด เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปผมบ๊ายบาย